ย่าบอกร้อนละ warm now ย่าบอก ร้อนแล้วเมื่อเช้าบังคับให้ให้จอยใส่ไอ้นี่จ้ะ บังคับให้จอยใส่ ตอนนี้จอยถอดออกแล้วเพื่อนๆ เธอต้องใส่เหมือนฉันทีมเวิร์กหนูได้เขาอะสวัสดีจ้ะ สวัสดีรอบสอง
Yeah, where you want to go?
Everywhere, Mom.
Where? You say?
Over there. Go that way. Or somewhere over there. Yeah. We find the table first before.
Yeah.
And we sit and wait, yeah. This one.
No, you have to go there to order, but you have to.
In there. สั่งกาแฟร้อนกินกันจ้ะ อ่ะ ก็ย่า ย่าก็นั่งกันนั่นแหละ พักเหนื่อยกันจ้ะ กินแซนด์วิชของจอจ้อก็จะมี egg sandwich แล้วก็ไส้กรอกเนาะ ของย่าก็จะมี What you have, Mom?
A sausage.
Sausage ไส้กรอกจ้ะ แล้วก็กาแฟดำกันจ้ะเนี่ย กาแฟดำของจอยก็ไส้กรอกกับไข่จ้ะ แต่ไม่มีซอสไม่เป็นไร มีทิชชู่ด้วย ทิชชู่
Mm.
ไม่มีซอสจ้ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร
It's running out, John.
โอ้ egg running out <laughs> บอก no matter.
Eat from that side. <laughs>
Yeah. ไหน
She run, run out of bacon.
You say you ask for bacon.
She just said we haven't got any. No. They have different things at twelve o'clock.
What is it?
I'm not sure, it's just different, different things.
Maybe roast dinner.
I don't think so. It'll just be the same as this, John.
Yeah.
She said they usually, they've been asking people to use the card all the time,
Mm-hmm.
but the internet's gone down.
Mm.
Mm.
Not good service. In internet, everything.
Mm.
มันก็คล้ายๆเบอร์เกอร์จ้ะเพื่อนๆนะ แต่เขาเรียกแซนด์วิช Look like burger.
It is, isn't it? Yeah.
อือฮึ
Mm.
But we call sandwich.
You like it? Yeah.
It's very nice sausage
Mm.
นั่นแหละ
Okay.
อืมร่วง Sometimes they just come for walk around, don't it? They not walk right quite far.
No, they'll just do that
อือฮึ
on that little path there. And
อืม นั่งห่างกันจ้ะเพื่อนๆนะ คนอื่นน่ะจะโต๊ะห่างกันมากจ้ะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน ห่างกันเยอะอยู่ หาเอง <laughs> ย่าบอกแอบ It's nice, Mom.
It's okay. Bird.
We we go for walk again. นก นกก็เยอะเยอะเพื่อนๆนะ อร่อยมากๆนะ Where bird มา
See.
See, I want they coming up.
You have to show it its sandwich.
No, but นกจ้ะ
Not my fault.
Your phone, yes. อิ่มแล้วก็จะเดินต่อสักหน่อยจ้ะนะ เพราะว่าไปถ่ายข้างบนเนินนะเพื่อนๆ มันไอ้นี่ ลมแรงมากจ้ะนะจ้ะเราจะให้ดูไซส์นะเพื่อนๆนะ เขาก็จะบอกว่าว่า Clear Bank Way Clearance Way Topic เหมือนกับว่าเดินจักรยงจักรยานอะไรเงี้ยจ้ะนะนี่ก็จะบอกอยู่จ้ะไปตามย่าไปจ้ะห้องน้ำไม่เปิดจ้ะวันนี้น่าจะ
ห้องน้ำ
ดูท่าทางมันจะมีเห็ดอยู่นะเพื่อนๆนะ แต่เราก็ไม่กล้าเก็บของเขานะเพื่อนๆเนาะต้นสนเยอะจ้ะในป่าเนี่ย ลมเริ่มมาอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย เย้ ดอกไม้ป่าก็สวยสวยเพื่อนๆดูดิ สวยจ้ะ ลมก็เริ่มมาอีกแล้วจ้ะเนี่ย ลมก็เริ่มมาจ้ะนะ เพราะนั้น ชีพ โอเค Have a see that lady come back now keep running mom. Hiya. Oh, this two sheep. <laughs> Oh, they come from over there then, mom. She come back now. Look. ไอ้จ้ะที่จอยเดินเมื่อเช้าอ่ะเพื่อนๆแต่ลมแรงมากเลยฝั่งนู้นนะเมื่อเช้าเนี่ยหูลมแรงมากเพื่อนๆตอนนี้ก็คือแบบสงบลมหน่อยนึงละทางนี้นะ แต่เมื่อเช้าไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อนๆจะจะเปิดเสียงไม่ได้จ้ะ เพื่อนๆก็จะได้เสียงได้ยินเสียงอย่างอื่นแทนก็แล้วกัน แต่วิวสวยจ้ะ วิว อันนี้ก็เดินเนินขึ้นเนินอย่างนี้จ้ะ นู่น ที่เดินมาเด้อเพื่อนๆนู่น โอ้ยหอบเพื่อนๆ แกะหญ้า เขาจอยจะถ่ายเขาให้ดูว่าเมื่อเช้าเดินไปฝั่งไหนนะนู่นเห็นไหมเพื่อนๆนู่น ที่จอยไปกับย่าเมื่อเช้าจ้ะ ที่จอยเดินกับย่าเมื่อเช้า ฝั่งนู้นจ้ะ ขึ้นไปถึง สูงสุดเลยจ้ะ เนี่ยไปถึงต้น เนี่ยตามทางขึ้นไปนะ ตรงนั้นเลยจ้ะ นี่จ้ะก็จะมีลมพัดเป็นช่วงๆนะเพื่อนๆนะ ลมพัดเป็นช่วงๆโอ้ให้ย่าเดินไปก่อนจ้ะ ให้ย่าเดินไปก่อนจอยก็เดินตามหลังย่าย่าแกเดินถ่ายรูปจ้ะ เพื่อจะ วิวเมื่อเช้าสวยนะเพื่อนๆนะที่ไปฝั่งนู้นแต่ลมแรงมาก จนแบบว่า เสียงมันเป็นแบบ เสียงแบบเหมือนกับลำโพงแตกอะจ้ะ จะอย่างนั้นเลยลมแรงอะจะเป็นอย่างนั้นเลยจ้ะนะ ช่วงนี้สงบลมแล้วแต่แต่จะให้เดินกลับไปเมื่อแบบเมื่อเช้าคงไปไม่ไหวอะจ้ะนะ ลมแรง ยืนถ่ายรูปอยู่นู้น ย่าเรา ยืนถ่ายใหญ่ หอบเพื่อนๆ เดินหลายกิโลอยู่ กินแล้วก็เดินจ้ะ You right, Mom? Ooh, it's good view.
Yeah.
Have a look in this one.
Don't fall down.
Not fall down. ย่าบอก
Don't go over there.
Not go over there. เสียงบอกนี่จ้ะ สวยงามอยู่จ้ะ ฝนก็เหมือนจะตก ทำท่าจะตก
It's just the side of weather to do. The workout. Be nice to have
Yeah, easy and uh, not too windy.
Yeah.
ย่าบอก ย่าก็มี backpack backpack กระเป๋าย่ามเป้ You got backpack?
Got my backpack.
Yeah. What you have in water, drink,
Water, drink,
hand gel, everything นั่นเนี่ย Mom.
everything.
Everything. <laughs>
<laughs> No kitchen sink.
We not tired when we walk there, Mom.
No, no, are you, you're okay.
I'm okay, yeah.
Yeah, I'm okay.
Fine. I'm like to walk.
Yeah. Easy walking this way.
Yeah. Because they not not windy, the why, you know what I mean?
Clouds, rain now.
Yeah. ย่าบอกว่าฝนกำลังจะตกนู่นจ้ะ
Wind, wind's blowing it away, really.
Yeah. มันก็จะสวยงามอย่างนี้แล้วจ้ะนะธรรมชาติ ต้นนี้ก็คล้ายๆต้น ต้นอะไรนะ ต้นกูดเหรอ จอยไม่เคยกินหรอกเด้อกูดกูดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ จอยไม่เคยได้กิน ไม่เคยกินหรอกจ้ะใบกูดกูดอะผักกูดอะไม่เคยกินจ้ะสวยเนาะไม่ใช่จอยนะธรรมชาติ จะบอกไว้ก่อนเราจะหาว่าสวยน้อยนี่ตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่หรอกจ้ะจอยว่าธรรมชาติมันสวย อยากให้เห็นจ้ะให้เห็นเนินสูง วิวสวย I tell วิวสวย Mom วิว yeah view beautiful view ด้านหลังก็สูง สุดลูกหูลูกตาจ้ะแล้วจ้ะออกแล้ว ดอกแฮว่าว่าเด็กคอมัมเฮเน่ะเฮ้ย
Heather, yeah.
เฮวะดอกเฮวะจะกำลังออกจ้ะ แต่ไม่ออกมากเพื่อนๆ เริ่มออก เดี๋ยวย่าลงไปจ้ะ ต้องค่อยๆเดินจ้ะนะ เพราะว่า ลมมันแรงนะมันจะพัดตีลังกาเพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอก นี่จ้ะ ธรรมชาติ แดดก็ มันอย่างที่บอกอะ พุบพุบโผล่จ้ะ บอกให้ย่าค่อยๆเดิน คนก็เดินเยอะนะเพื่อนๆคนเดินเยอะจ้ะ คนก็ชอบเดิน ทั้งจักรยานทั้งคนเดินจ้ะ โอ้ทรงผมเห็นไหมล่ะ <laughs> สวยใหญ่เลย นะคนเขากำลังเดินลงมากันจ้ะนะ Good view, mom. Not quite windy like morning. อยากให้ดูอะไรก็ไม่รู้ก้อนก้อนหินจ้ะ
Yeah.
Maybe I didn't catch we up, mom.
I think maybe he might. Yeah.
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 ไปไปกับย่าจ้ะ ดูย่าเอา รองเท้าก็ต้องใส่แบบอย่างดีนะเพื่อนๆนะ แบบเกาะกับพื้นดีๆจ้ะ แล้วไม้ ถ้าคนเดินนะเขาจะต้องต้องมีไม้แบบนี้จะเดินนะ เดินป่าเดินเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วย ยั้งไม่ให้เราล้มจ้ะ ด้านหลังก็จะมีคนลงมาแล้วจ้ะ เริ่มมีคนเดินลงมาแล้วเพื่อนๆนะ Keep going. Be careful. You be careful. บอกลูกสะใภ้ให้ ให้เดินดีๆ นู่นเพื่อนๆ เห็นไหมที่คนก็เดินกันนู่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ จอยเดินกับย่าตอนขึ้นมานะ ตอนนี้ กลับมาอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ นี่ ค่อย ทางก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ชันนะเพื่อนๆนะทางชันจ้ะ ทางชัน เสียงเด็ก นี่จ้ะ
Yeah, you can get a lot of different views this way.
Yeah.
Uh, Like even this is looks different.
Yeah, look different this way นะเนี่ย
Yeah. Yeah.
Come on, Mom, we go.
We go again?
We go again, yes.
Okay.
ไป บอกย่าไป เราพร้อมที่จะไปกันแล้ว เดินไปต่อจ้ะ
Warm now.
Warm now. ย่าบอกร้อนละ Warm now ย่าบอก ร้อนแล้วเมื่อเช้าบังคับให้จอยใส่ไอ้นี่จ้ะ บังคับให้จอยใส่ ตอนนี้จอยถอดออกแล้วเพื่อนๆ เธอต้องใส่เหมือนฉันทีมเวิร์กหนูได้เขาอะ ตอนนี้ใส่คนเดียวอะ นะ
What do you say?
I say morning you tell me to put that on.
Yeah.
You say teamwork after look
<laughs> Looks same, yeah.
same. เออบอกว่า
Do same as Andy.
มาด้วยกัน เออ บอกว่าถ้ามากับแอนดี้กับเขาแอนดี้ใส่อย่างนี้เราก็ต้องใส่เหมือนแอนดี้บอกลูกสะใภ้มานี่ไหมเพื่อนเพื่อนเอ้ย ไม่ยอมกันนะจ๊ะ
A lot of people that we've seen are doing same as Andy because they have same t-shirts, same name on.
Yeah. Alright. Okay.
Yeah. Yeah.
อันนี้ก็บอกว่า แกบอก <laughs> แกบอกว่า คนที่เขาวิ่งวิ่งเมื่อเช้าอ่ะ เขาทำเขาเขาทำเขาก็วิ่งเหมือนแอนดี้นั่นแหละ แกบอก เพราะว่าเสื้อเสื้อที่วิ่งเหมือนกัน เขาบอกงี้จ้ะ ให้ดูวิวดีกว่า เอ้ยอ่ะ
Hey.
We walk quite far นะเนี่ย Mom today.
Yeah.
นู้นน่ะเดินเมื่อเช้าน่ะเดินนู่นนู่นขึ้นสุดภูเขาลูกนั้นจ้ะ แล้ว กินเสร็จก็มาฝั่งนี้จ้ะ แต่แต่จอยจะบอกนะเพื่อนๆนะ คลิปนั้นน่ะ เหมือนแบบ ชุลมุนมากจ้ะ <laughs> ลมแรงอะจ้ะ แต่ก็จะเอาให้เพื่อนๆดูเนาะ Be careful จอยบอกให้ย่า be careful จ้ะนะ อย่างนั้น อ่า ลงอย่างนั้น จอยจะไปช่วยแกพยุงไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวย่าจะล้มไปกันใหญ่จ้ะนะ มัวจะไป
Don't how
พยุงกันล้มเลย
how do they do this when it's dark?
I no understand. แอนดี้วิ่งตรงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะ แล้วกลางคืนด้วยนะ ไม่ใช่กลางวันนะ แล้วก็วิ่งกันประมาณเกือบสามสี่ร้อยคนนะจ๊ะ วิ่งกว่าจะไปถึงห้าสิบหก K อ่ะเพื่อนๆ นี่ธรรมชาติข้างๆก็จะเป็นนี้เขาจะกั้นตะข่ายไว้จ้ะ อย่างเงี้ย มีบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่บลูบลูเบอร์รี่ป่าจ้ะ นี่ เห็นไหม ลูกเล็กน่ะ มันไม่ใหญ่จ้ะ นี่บลูเบอร์รี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวก็ไปถึง car park จ้ะนะ Look a lot in there.
Oh yeah.
ย่าชอบ โอเค ยังไงจอยกับย่าก็ขอลาก่อนไปเด้อคลิปนี้เพื่อนๆ โอเคว่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะเพื่อนๆนะ บ๊ายบายทุกคน
Bye.
บาย